สวัสดีครับ พบกับช่างเจอีกแล้วนะครับ พบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ MG EP พัด รถที่ถ้าคอมเพรสเซอร์ร้อน ดับ <laughs> นะครับ ถ้ารถคอมเพรสเซอร์ร้อนเมื่อไหร่ ดับเมื่อนั้นนะครับ แล้วทำยังไงช่างเจ โอ้โห ตอนนี้กำลัง วิตกกังวลมากเลย รถมันดีนะ แต่มันเสียตรงที่มันชอบดับเนี่ย ก็นี่เลยครับ วิธีแก้เบื้องต้น ทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นก็คือ เปลี่ยนน้ำยาแอร์ <laughs> แค่นั้นเองครับ เปลี่ยนน้ำยาแอร์เสริมน้ำมันคอมนะครับทำระบบให้เป็นสุญญากาศมากที่สุดนะครับ ไม่ให้มีความชื้นในระบบเลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยาแอร์ขยายตัวนะครับ แล้วก็เลือกที่ใช้น้ำยาแอร์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่จะหาได้ในตลาดณตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นน้ำยาเทพแล้วล่ะนะชั่วโมงเนี้ยนะครับ ก็นำมาใช้นำมาใส่กันนะครับ จะใช้ Honeywell นะครับ Freon นะครับ ไอเบิร์ก7ดาว จะใช้ ฟอเรนนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มีชื่อเสียงเนี่ย พวกนี้เขามีใบนะครับ มีใบรับรอง ค่าความชื้นของตัวน้ำยาต่ำมากนะครับ แทบจะไม่มีความชื้นเลยนะครับ ก็ น้ำยาแอร์ก็ต้องใช้อย่างดีนะครับ น้ำมันคอมนะครับ ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ช่างจะรู้ข้อมูลแหละว่าท่านจะใช้อะไร SP2A ท่านจะใช้ Volvo PAG หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของช่าง เนี่ยครับ ประจำนะครับ โทรมาหาผมเนี่ยเกือบทุกวันนะครับ MG เนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกกันตรงๆเนาะ ว่าการที่เราแวคคัมแล้วเติมใหม่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบ 100% เปลี่ยนน้ำยาแวคคัมมันจะไม่เกิดไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านไม่ดูแลเรื่องค่าแรงดันของ ระบบ นะครับ ท่านไม่ ดูแลรักษาแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ไม่รอด น้ำนะครับ น้ำหล่อเย็นต่างๆนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อถึงเวลาแต่จริงๆเหมือนจะแสนโลนะ ต้องดูหลายๆอย่างนะครับการที่คอมเพรสเซอร์มันร้อนเนี่ยมันบอกว่ามันทำงานหนักนะครับแต่หนักจากอะไร นะครับหนักจากอะไรนั่นน่ะคือสิ่งที่เราต้องไปหานะครับแล้วก็ต้อง รอให้ทางผู้ผลิตเขาเนี่ย confirm ว่าไอเนี่ยไอตัวเนี้ยมันทำให้เกิดปัญหาซึ่งมันเป็นได้ทั้ง ตัว solenoid นะครับ solenoid ของวาล์ว heat exchanger นะครับ มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เปิดไม่สุดเปิดบ้างไม่เปิดบ้างทำให้ อุณหภูมิแบตสูงนะครับอุณหภูมิแบตสูงปุ๊บเนี่ย แบต จ่ายไฟให้ตัว convert ไม่ดีนะครับมันเลยซีซ้ำมองเท่งกันไปนะครับตัว convert ก็แปลงไฟให้ตัวคอมแอร์ไม่ได้นะครับ แปลงได้ไม่ดีคอมก็ต้องการใช้กระแสสูงในรอบสูง นะเห็นไหมมันเกี่ยวพันกันหมดแหละ แบตใหญ่ส่งให้ตัวแปลงไฟนะครับ ตัวแปลงไฟส่งไฟให้คอมเนี่ย มันก็เป็นไปได้หมดอะหรือเป็นเรื่องระบบไฟนะครับการออกแบบระบบไฟไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้แต่ว่ามันจะไปเจาะจงจุดหนึ่งนะครับ กับ ช่างที่ไม่ได้ออกแบบระบบเนี่ยมันก็ยากยิ่งที่จะตอบแต่ผมรู้แค่ว่าการ เปลี่ยนถ่าย vacuum ระบบเติมน้ำยาแอร์ใหม่เนี่ยมันเป็นการลดโอกาสประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับเรามาดูโครงสร้างนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคงไม่ต้องอธิบายมั้งคอมเพรสเซอร์เข้าแผงจากแผงเข้าวาล์วอะไรพวกนี้คงไม่ต้องนะก็เหมือนระบบแอร์ปกตินั่นแหละแค่แบ่งออกมามีระบบ heat exchanger ก็คือระบบ chiller นะครับที่เอามาทำความเย็นให้น้ำหล่อเย็นนะครับที่ให้ดูก็คือไอ้สายส้มๆเนี่ยคือสายนะครับ สายแรงดันสูงนะครับ เนี่ยพวกสายแรงดันสูงนี่เลี้ยงมอเตอร์นะครับอีกอันก็แยกไปที่คอมเพรสเซอร์นั่นแหละนะครับอีกคู่หนึ่งไปที่คอมเพรสเซอร์ ก็จะมีกล่องนะครับคล้ายๆเป็นกล่อง convert ไฟนะครับตัวแปลงไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวกินไฟไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องมีการแปลงการเปิงไฟนะครับ ตัวแบตนะครับก็ต้องมีการหล่อเย็นนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแบตเตอรี่นะครับหรือระบบไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าร้อนนะครับถ้ามันร้อน การจ่ายกระแสมันจะ drop ลงนะครับความไม่เสถียรมันจะ drop ลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าใครที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาเรียนเรื่องไฟฟ้ามาอะไรก็พอจะคาดการณ์ได้นะครับ เมื่อสมมุติว่าตัว แบตเตอรี่อันนี้ต้องบอกว่า เป็นการแสดงความคิดเห็นเฉยๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าตัวแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับส่งไฟมานะครับ399 โวลต์400 โวลต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับไอตัวแปลงไฟกับแปลงไฟไปให้คอมแอร์นะครับ200 300 โวลต์ก็ว่ากันไป ก็แปลงไปได้ดีนะครับ แต่วันหนึ่งอากาศมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อน คอมแอร์นะครับต้องการกินกระแสที่สูงขึ้นนะครับ ต้องการกินกระแสที่สูงขึ้นเพื่อที่จะ ทำความเย็นในห้องโดยสารนะครับ แต่ทีนี้แบตก็บอกโอ้ไม่ไหวอ่ะฉันก็ร้อนอ่ะ คอมร้อนอย่างเดียวได้ที่ไหนล่ะ คอมดึงความร้อนในห้องโดยสารใช่ไหมแต่ฉันเนี่ยอยู่กับอากาศภายนอกเลยนะฉันก็ร้อนนะครับตัวฉันก็ร้อน ฉันขอ drop กระแสลงสักหน่อย นะครับ ผมบอกโอ้ไม่ได้ต้องกินเยอะๆนะครับเพื่อที่จะต้องไป นะรีบอัดน้ำยาให้เจ้าของนะครับ ทำกันไปทำกันมาเอานะครับ ตีสามมองเท่งหรือเปล่านะจุดนี้ก็อาจจะมีผลนะครับหรือโอ้ยคอมจ่ายได้ดีนะครับ แต่ ทำงานนานนะครับ ไม่เกี่ยวกับแบตแล้วทีนี้อ้าวคอมอาจจะทำงานได้ดีกระแสไฟดีหมดทุกอย่างแล้วทำงานคอมทำงานนาน ทำงานนานปั่นนู่นเลย 5,000 นะครับ 5,000 รอบนะครับ โอ้คอมหมุน 5,000 รอบ ลันเลย45 นาที นะครับคอมก็ร้อน <laughs> นะครับคอมก็ร้อนขดลวดภายในก็เสียก็เสื่อมก็พังกันไปนะครับ ก็เป็นไปได้ เห็นไหมครับมัน เกิดได้หลายสาเหตุอ่ะผมก็ไม่รู้จะไปเจาะจงตรงไหนนะครับ สิ่งที่ทำได้คือเนี่ย แวคคัม นะครับแวคคัมสุญญากาศให้ได้ต่ำที่สุดนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่สากลยอมรับเลยนะครับต่ำกว่า500ไมครอนอีกผมแวกอะนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเติมน้ำยาแอร์ที่คุณภาพสูงนะครับลงไปแทนทำได้เท่านี้จริงๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตัว dryer ลืมบอก เท่าที่ยังเจสังเกตนะครับตัว dryer ของแผงคอนเดนเซอร์ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับบอกให้รู้ก่อนเลย ไม่สามารถเปลี่ยนได้นั่นก็จะคล้ายๆของนิสสันซินฟี่นะครับ แล้วนี่อีกนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะแรงดันไม่สูงหรอกนี่ จะไปสูงได้ยังไงนะครับมันจับขาออก มันไม่ได้จับขาเข้านะครับเราไม่รู้หรอกไอแรงดันที่เข้าตรงเนี้ย กับขาออกตรงเนี้ยมันสัมพันธ์กันไหม ใครทำ TFR นะครับจะรู้นะครับใครทำ TFR จะรู้เอ๊ะค่าก็ไม่สูงแต่ทำไมคอมมันพังนะครับ เพราะว่าจุดวัดมันอยู่คนละจุด DMAX เนี้ยนะครับ พอนึกภาพออกนะช่างแอร์นะครับ เพราะว่าจุดวัดมันอยู่คนละจุดถ้าแผงตันนะครับถ้าแผงภายในตันแรงดันขาเข้ากับแรงดันขาออกค่าแรงดันคนละอันกันนะครับ หลังจากทำการ vac ไปนะครับได้ประมาณ1,000 กว่าไมครอนนะครับ ค่าเริ่มไม่นิ่ง <laughs> ค่าเริ่มไม่นิ่งนะครับก็เลยต้องลวดนะครับทำการ เปลี่ยนน้ำมันนะครับตัวเครื่อง vacuum นะครับต้องเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่อง vacuum ใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้นะครับของทัตโก้นะครับตรงกับสเปคของเขาเลยนะครับของทัตโก้แบ็กนะครับ อันนี้เราก็ทำการ vacuum นะครับลดแลกแจกแถมนะครับลงไปนู่นเลย450ไมครอนแล้วนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ต่ำกว่าพันเนี่ยในระบบแอร์เนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม แต่แค่อยากให้แบบ กันพลาดนะครับลงไปนู่นเลยต่ำๆนะครับ อันนี้เราก็มาทำการเตรียมเครื่องมือนะครับเดี๋ยวจะวัดนะครับว่า อุณหภูมินะครับหลังจากเป็น superheat แล้วนะจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่อย่างไรนะครับมิเตอร์ใหม่เลยนะครับอันนี้เบิกใหม่ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับเรียงนะครับมิเตอร์ไว้นะครับตัวนี้นะครับก็จะจับความเย็นนะครับของตัว ท่อแอร์ขาออกนะครับจากตู้แอร์ ตัวนี้นะครับก็จะจับความเย็นนะครับความร้อนจับความร้อนนะครับก่อนเข้าแผงแอร์และตัวนี้จะจับความร้อนหลังจากระบายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยมัน run ไปก่อนนะครับ เลยเราก็ทำการเติมน้ำยานะครับสู่ระบบที่600 กรัมเป๊ะๆนะครับ นี่เลยนะครับ600บวกลบ20นะครับ ก็มาอ่านค่ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้คงเชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้รัดนะครับหน้าสัมผัสของหางเซ็นเซอร์เนี่ยมัน ไม่แน่นกับตัวท่อนะครับ มันอ่านได้แค่ 14.5 ซึ่งความเป็นจริงแล้วน่าจะลงไป8แล้วล่ะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นความร้อนนะครับ คือท่อเส้นใหญ่นะครับที่จะเข้าแผงนะครับร้อนที่ 39.2 ระบายความร้อนได้นะครับเหลือ 36.8 ส่วนต่างก็ประมาณ 3-4 องศานะครับ ระบายได้ ไม่ได้หนีกันนักนะ ประมาณ 3-4 องศาเอง เวลาเรา vacuum นะครับ set up ใหม่เนี่ย คอมเพรสเซอร์นะครับก็จะกินกระแสน้อยนะครับ ทำความเย็นได้ไวนะครับ ทำความเย็นได้ไวคอมมันจะลด speed ลงนะครับแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมไม่ได้ยินเสียงคอมแล้วนะครับ นะครับ แต่ว่าตัวค่าเนี้ยพวกเนี้ยช่างเจไม่รู้ว่าเขาเขียนมาตรงหรือเปล่านะ อย่าง coolant เนี่ยเขาบอกว่า 40 องศา มอเตอร์ 39 นะครับก็เดี๋ยววัดมอเตอร์ให้ดูนะครับ ยิงเลเซอร์ไปนะครับ นี่ใกล้เคียง 38.5 นะครับ มอเตอร์แจ้งว่า 39 โอเค อันนี้ใกล้เคียงนะครับ น้ำนะครับ 37 ตีเลขกลมๆ 37ยิงตรงท่อดีกว่า 36 ตัวน้ำ 37ตีว่า 36 37 นะครับ แต่มันบอกว่า 40 นะครับ ตัวโปรแกรมบอก 40 High volt coolant นะครับ บอกว่าร้อนที่ 33.5 ยิงไปนะครับนี่ ก็อ่านที่ 36 นะครับ อันนี้ 33 34 ไม่ถึงนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ว่า คนเขียนโปรแกรมมันตรงหรือเปล่าอย่างไรนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาอ้างอิงมากนัก อุณหภูมิภายนอก 30 นะครับ โอเคครับ ใกล้เคียงของผมวัดได้ 31 31 31 นะครับ เซนเซอร์ของรถวัดได้ 30 ส่วนไดนะครับ ตัวนี้ ไม่ค่อยมั่นใจมันสื่อถึงอะไรนะครับ อาจจะเป็นตัวนะครับ convert ไฟตัวแปลงไฟต่างๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เบา speed แล้วนะครับ แล้วก็ เข็มนะครับ low pressure นะครับ ก็สูงขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้รีบทำความเย็นแล้ว เรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับ เย็นเจี๊ยบแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ MG EP นะครับ ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่า แวกน้ำยานะครับ จะช่วยได้ประมาณนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าคอมเพรสเซอร์เนี่ย การ ดึงกระแสการกินกระแสไฟเนี่ยมันจะ น้อยลงนะครับ ความเย็นไวขึ้นนะครับทำความเย็นไวขึ้น การใช้ speed รอบของมอเตอร์เนี่ยก็จะ น้อยลงนะครับ ก็จะเป็นเหตุ เรียกว่าช่วยนะครับ ช่วยให้คอมเพรสเซอร์นั้นไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ ก็เรียกว่า ทำก็ได้นะครับ ไม่ทำก็ได้ แต่ทำแล้วอย่างน้อยก็อุ่นใจแล้วว่า เราแก้ปัญหานะครับ ไป จุดหนึ่งแล้วนะครับ ตัวน้ำยาแอร์มั่นใจแน่นะครับทำกับช่างเจน้ำยาแอร์นะครับ เกรดดีนะครับ ดีแน่นอนมี การรับรองแน่นอนนะครับ ตัวน้ำยานะว่า134 100%นะครับ R134 100% ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะ <laughs> ครับ แล้วมันมีปัญหาปุ๊บก็ปวดหัวแล้ว ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับนี่ก็ฝากด้วยใครที่ใช้ MG EP นะครับ ขอบคุณครับ